สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆชาว YouTube ทุกท่านครับผม อยู่กับช่อง Rungarun style เช่นเดิมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็พามาชมบรรยากาศทุ่งนาคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ กะมื้อนี้ก็ออกมาเบิ่งตะกร้านะครับ ออกมาเบิ่งกล้าที่หว่านไว้ กะอยู่พู้นล่ะครับ เดี๋ยวไปก็ทรงเป็นเขียวๆแหน่แล้วล่ะครับ ฝนตกติดต่อกันก็ ก็ตกบ่แรงนะครับก็สองสามมื้อ ก็ บ่ถือว่าแรงนะครับว่าซั้นน้ำในห้วยมันมันเพิ่มขึ้นนะครับ ตอนนี้คนก็สูบน้ำหลายนะครับ น้ำก็เริ่มลดลงหลายแล้วนะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง กล้านะครับ ถือว่าเกิดดีครับกล้าตานี้ครับ รุ่นที่หว่านไว้ก่อนหน้านี้สิบ่บ่เกิดดีปานนี้ครับ อันนี้ถือว่าโอเคนะครับ ก็เข้าท่านะครับ ปกติดี ข้าวเกิดงามครับ รุ่นไว้ รุ่นที่หว่านไว้ก่อนหน้านี้มันก็สิได้ประมาณจักเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ อันนี้ถือว่าเก้าสิบนี่ได้โอเคครับ เก้าสิบนี่ผ่านครับ เก้าสิบ เก้าสิบห้านี่ หน่อไม้ก็บ่ทันได้ออกครับ